สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา วันนี้พบกับดิฉันกนกวรรณเอ็นอ่อน ช่องทางการรับฟังรับชมนะคะ FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ และทาง YouTube ช่องรายการ Vintage Hit Song สำหรับวันนี้เราก็ยังมีสาระดีๆมาให้ติดตามนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมี ขัตติยนารีในพม่า พระนางเมงเกงสอมีส่วนปลงพระชนพระเจ้านันทบุเรงอย่างไร เรามาติดตามรับฟังรับชมนะคะ ช่วงนี้ มา รับฟัง กับ ภารกิจของเราที่ได้ลงไปช่วยเหลือพี่น้องช่วงพักรบพบพัฒนาค่ะ วันนี้เราก็จะลงไปที่ วันนี้เราจะลงที่โทษค่ะ วันนี้เราจะลงไปที่จังหวัดชัยนาทค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดประสานงานประจำ ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตาม และประเมินผลของการปฏิบัติตามมาตรการ ผ่อนคลายการบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 19 ตามสั่งการของผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์มาตรการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับทางร้านอาหาร เครื่องดื่ม ห้างสรรพสินค้า ตลาด ร้านสะดวกซื้อ พ่อค้าแม่ค้า ร้านขายยา ร้านเสริมสวย โรงเรียน และประชาชนในพื้นที่ ได้รับทราบเพื่อเป็นการลด อัตราเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ณ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราไปไหนเราก็ควรตระหนักต่อส่วนรวมอะค่ะ ก็คือ ควรสวมหน้ากากอนามัย2ชั้นเป็นระยะห่าง แล้วก็กินร้อน โทษค่ะ กินร้อน ช้อนส่วนตัว หรือว่าทางที่ดีก็คือควรสั่งกลับมา กินที่บ้านจะปลอดภัยกว่าค่ะ สำหรับ เบรกแรกเราก็ได้จบภารกิจหน่วยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตาม ตามหัวข้อที่ได้เกริ่นข้างนอกคือ ขัตติยนารีในพม่าพระนางเมงเกสอคือใคร พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ